ได้มาแล้วใช่เขาบาออกมาว่ากเจ้าเราใส่ตัวนี้ออกมาบุลเลต์ใส่แล้วออกมาแต่สานดีแ thông, thong không gì cái này, không gì, cái mà thứ